Swivel เลข L box หนึ่งแม่บล็อกหนึ่ง บล็อกหนึ่งขึ้นมา rock stomp เอาอีก rock stomp เดินเข้ามุมไป swivel เราจะบล็อกสองที่สั่งไม่ถูกเมื่อกี้ V step Grapevine L ขึ้นข้างบน step knee ยกขาสลับ mambo สองครั้ง หมุนได้หมุนเลยนะ โดดไป ยกขาขึ้น Three-way หมุนได้หมุนเลยแม่ แล้ว V V L ขึ้นมา step knee ยกขาขึ้น ก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหลัง กระโดดไป ขึ้น mambo three-way ที่หนึ่ง L เฮ้ย เก่งมาก stomp เกือบไม่ติด rock stomp เดิน swivel L เอาเสียงไว้ก่อน L rock stomp ลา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 หมุนได้หมุน rock stomp แล้ว turn ขึ้นบนเดินตามหนูมา เดิน swivel box สองแม่บล็อกสอง V L ไป ขึ้นมายกเข่า step knee สลับขา mambo ก้าวหน้าก้าวหลังหมุนรอบตัวได้ chassé ยกขาขึ้น three-way รอบสุดท้ายเดี๋ยวคุณอาปวดแขน V L เออปวดตั้งนานแล้วคุณอาบอกแขน L กระโดด ยกขา